สวัสดีค่ะ ดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะ นี่เป็นเสื้อตัวใหม่ล่าสุดของดาวนะคะ คือเสื้อลายต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ คอปาดนะคะ แขนจะย้วยนะคะ ตัวนี้ชายเสื้อก็จะย้วยออกนะคะ วิธีทำดาวเอาลงคลิปให้แล้วนะคะ มีคลิปนี้จะมีสาม อี พี นะคะ EP หนึ่ง EP สอง ก็ EP สาม นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ตัวนี้จะอยู่อกที่ สามสิบหก นะคะ ความยาวของเสื้อจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ส่วนแขนจะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถักเสื้อลายต่อดอกนะคะ อันนี้คือดอกตัวอย่างที่ดาวทำไว้นะคะ ตัวนี้จะไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ดาวแกะลายมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไหมนี่นะคะ ดาวใช้เป็นของ Summer Summer นะคะ Summer ยี่สิบผอมนะคะ เส้นเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ เส้นเขาจะประมาณนี้นะคะ แล้วไหมเขาจะมีความนุ่ม ความนุ่มแล้วก็เงานะคะ ถักเสื้อออกมาจะสวยมากนะคะ อันนี้คือดอกที่เราทำเสร็จแล้ว นี่นะคะ คือไหมเขาจะเงามากค่ะ แล้วก็นุ่มนะคะ แล้วก็ไม่หนา เวลาเราใส่มันจะใส่สบายมันไม่หนานะคะ ขนาดเส้นเขากำลังพอดีนะคะ นี่เลย แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีโครเชต์นะคะ ดาวจะใช้เบอร์นี้นะคะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ หรือใครไม่มีก็เอาใกล้เคียงก็ได้หรือตัวเองที่ถนัดก็ได้นะคะ หัวเขาก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปตัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ขึ้นต้นนะคะ ดาวจะขึ้นโซ่สิบนะคะ หนึ่ง คล้องใหม่แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ดึงไปใหม่ตรงนี้ออก แล้วก็คล้องเป็นวงกลมนะคะ เชื่อมต่อหลักแรก คล้องเป็นวงกลม ดึง C ผ่านนะคะ ดึง C ผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่ง ควักธรรมดา สิบสองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ ครบสิบสองแล้ว แล้วก็ทำ ซี ผ่านนะคะ ทำ ซี ผ่านตรงหลักแรก ของตัวนี้นะคะ ทำ ซี ผ่าน เขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ซ้ำลงที่เดิม จะทำแบบนี้ทุก หนึ่งช่องจะถักสองครั้งนะคะ ครบธรรมดาสองครั้ง ก็จะได้เป็นจากสิบ สิบสองก็จะเป็นยี่สิบสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ซี ผ่านหลักแรกนะคะ ทำ ซี ผ่านแบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่สองนะคะ แถวแรกเราจะขึ้นโซ่สิบ ขึ้นโซ่สิบ แล้วก็ควักธรรมดาสิบสอง พอแถวที่สาม แล้วก็ไอแถวที่สองนะคะ แถวที่สองแล้วก็ ถักธรรมดาทุกหลักนะคะ หลักละสองครั้งนะคะ จากสิบสองก็จะเป็น ยี่สิบสี่หลักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการขึ้นแถวที่สามกันนะคะ ขึ้นแถวที่สามก็โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เว้นหนึ่งหลักนะคะ โซ่นี้เราจะเว้นไปหนึ่งหลัก ครบธรรมดานะคะ โซ่ห้า ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะ เขาจะได้สิบสองนะคะ ตรงนี้เขาจะได้เป็นสิบสองช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับข้ามเป็นหนึ่งช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามเป็นหนึ่งหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จิ้มผิดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะว่าครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ช่องที่สิบสอง เราจะขึ้นแค่โซ่หนึ่งนะคะ สิบโซ่หนึ่ง แล้วก็ผลักถักจิ้มลงไปตรงหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ ควักเขาออกมาแบบนี้ พันหัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำ ซี ผ่านนะคะ เพื่อเป็นการเลื่อนแถวจบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ขึ้นโซ่ ห้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จิ้มลงตรงนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้วนไปจนจนครบรอบนะคะ จะได้ที่สิบสองหลักเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองหลุดนะคะสองสามสี่ห้า ตรงนี้แถวสุดท้ายนี้เราจะขึ้นโซ่แค่สองนะคะเมื่อกี้ลืมไปขึ้นโซ่สองนะคะแล้วก็ จิ้มมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางระหว่างตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงดึงเขาขึ้นมาไม่ต้องดึงยาวนะคะดึงมาประมาณนี้พอนะคะ กะให้ได้เท่ากับตัวโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ต่อไปแถวที่ห้านะคะขึ้นโซ่หกนะคะตรงนี้จะขึ้นโซ่หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ทำเหมือนเดิมค่ะวนไปอย่างนี้นะคะแต่แถวนี้จะขึ้นโซ่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถักแบบนี้นะคะ ค่ะนี่จะจบแล้วนะคะอันนี้เราก็จะขึ้นโซ่สองเหมือนเดิมไอ้ขึ้นตัวนี้จะขึ้นโซ่สามนะคะเพราะว่าแถวนี้ขึ้นหกนะคะตัวนี้ก็จะขึ้นโซ่สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็จิ้มมาตรงนี้เลยนะคะที่เป็นเป็นลายของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจบแถว ไม่ต้องดึงยาวนะคะ อันนี้คือจบแถวแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวต่อไปนะคะตัวนี้เราจะเริ่มทำกลีบดอก ทำช่องที่ทำใส่กลีบดอกแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะขึ้นโซ่หก สองสามสี่ห้าหก จิ้มมาตรงนี้นะคะ หก เลื่อนเลื่อนเขาให้อยู่ตรงมุมมุมหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะโค้งมาตรงนี้ เพื่อทำกลีบ เอาไว้ถักกลีบดอกนะคะ สองสามสี่ห้าหก นี่นะคะแล้วก็จิ้มลงที่เดิมนะคะของช่องนี้นะคะ ขึ้นโซ่หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก จิ้มลงระหว่างกลางนี้เลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้เราก็จิ้มลงตรงมุมตรงนี้นะคะ ขึ้นโซ่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จิ้มลงช่องเดิมนะคะช่องเดิมของเมื่อกี้เอาไว้ทำกลีบดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จิ้มลงตรงกลางเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตรงนี้ก็จะจิ้มตรงมุมมุมนะคะทำ X ตรงมุมมุม เพราะเราต้องซ้ำที่เดิมนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็จิ้มลงในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จิ้มลงตรงมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จิ้มลงมุมฝั่งทางนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง โซ่หลุดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้จะจิ้มลงตรงช่องตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จิ้มลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่หลุด สี่ ห้า หก จิ้มลงช่องเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สาม แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็จิ้มลงไปตรงนี้นะคะ ที่เป็นลายของเขานะคะ เพื่อเป็นการจบแถว ดึงไม่ต้องยาวนะคะ แล้วก็ทำ ซี ผ่าน จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่ง เราจะมานับกันนะคะ อันนี้คือมุมที่เราจะทำกลีบดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ครบหกแล้วนะคะ ก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง เอ้ย ตัวนี้จะขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ แถวสุดท้ายนี้จะขึ้นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แถวสุดท้ายนี้จะขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นกลีบดอกตรงนี้นะคะ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ทำ ทำซ้ำกันห้าครั้งนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ซ้ำกันห้าหลัก เพื่อทำกลีบดอกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ เพราะเราจะเชื่อมต่อดอกติดกันนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะต่อดอกติดกันนะคะ อันนี้คือดอกแรกนี้ดอกที่สองนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อติดกัน โดยหันหันทางด้านถูกนะคะ ออกไปจากตัวเรานะคะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้เลย ให้เอาด้ายไว้ข้างหลังนะคะ แบบนี้ x หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งครั้ง พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ถักกลีบดอกตรงนี้ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ครบห้าเสร็จแล้วเราก็มา X ตรงกลางระหว่างตรงลายตรงนี้นะคะ ตรงช่องตรงนี้ แล้วเราจะถักโซ่สามนะคะ เพื่อเชื่อมดอกอีกด้านหนึ่งติดกัน โซ่สาม แล้วก็มาคล้องตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมดอกติดกัน ถัก X หนึ่งครั้ง นะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็ ไอตัวนี้จะไม่พันหัวเข็มนะคะ มา X ตัวนี้ก่อน X หนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้เราก็พันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นกลีบดอก ดอกถัดต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นโซ่หนึ่ง เชื่อมดอกติดกันอีกข้างหนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับแล้วก็พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง ทำห้าหลักเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า ห้าเสร็จแล้วก็ X ตัวนี้นะคะ ก็จบกลีบดอกแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราต่อดอกกันแล้วนะคะ ช่วงนี้เราต่อดอกกันแล้ว ตรงนี้เราก็จะถักตามลายเข้าไปเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ถักกลีบดอกแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นโซ่ ตัวนี้เราจะเราไม่ได้เชื่อมติดกัน เราก็จะขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถัก X ช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป พันหัวเข็ม แล้วก็ขึ้นกลีบดอกเลยนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็กลับมาจิ้มลงที่เดิม ทำห้าหลักนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งห้าหลัก เป็นกลีบดอกเขานะคะ สาม สี่ ห้า x ช่องถัดไปเพื่อจบกลีบดอก ถักโซ่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วนะคะแล้วก็ x ช่องถัดไป พันหัวเข็มแล้วก็ถักกลีบดอกนะคะก็ถักวนไปแบบนี้นะคะจนจบจนจบดอกเลยนะคะแล้วเราก็เชื่อมดอกไปเลยนะคะ ให้ความยาวของรอบอกเราได้นะคะ ว่าความยาวของเราเท่าไหร่นะคะตัวนี้ ลูกค้าอกอยู่ที่สามสิบหกนะคะ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x โซ่เจ็ด x ถัดไป แล้วก็ถักวนแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนใกล้จบแถวนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กลีบที่หกดาวถักเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบหกกลีบแล้วนะคะแล้วก็ จะจบนะคะจบงาน ก็ทำ x ตรงช่องนี้เลยนะคะ นี่นะคะ x ระหว่างตรงกลางลายตรงนี้เลยนะคะ อ่าต้นต้นจนจบนี้เราจะทำ C นะคะแบบนี้แล้วก็ x อีกครั้ง C ผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ตัดไหมเลยนะคะ ไหมนี้เราจะเก็บไปเลยทุกดอกหรือว่าเราจะเอาไว้เก็บทีหลังก็ได้นะคะแล้วแต่คนถนัดนะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะอย่าดาววางให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีเขียวนี่สวยมากเลยค่ะสีเขียวนี้ นะคะเงาแล้วไหมเขาก็เงามากด้วยนะคะเงาสวย ถักเสื้อก็ จะสวยนะคะ สองดอกนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณหกนิ้วนิดๆนะคะ ประมาณหกนิ้วครึ่ง ถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะ รวมถึงตรงนี้ก็จะได้ประมาณหกนิ้วครึ่ง แล้วก็ไปคำนวณเอาอะค่ะ ว่ารอบอกเราเท่าไหร่เราต้องถักเท่าไหร่นะคะ ถักกี่ดอกนะคะ เอาไปคำนวณเอา แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องถักถักแบบนี้นะคะ ยาวๆไปเลยรอบรอบรอบอกของเรานะคะ ว่ารอบอกของเราเท่าไหร่ใช้กี่ดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเชื่อมดอกติดกัน รอบอกนะคะ ก็ถักรอบอกเสร็จแล้วนะคะ ของดาวจะใช้อยู่ที่สิบแถวนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักตรงแขนกันนะคะ แขนตรงมุม ตรงมุมนี้นะคะ มุมด้านข้างด้านบน สองข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อดอกกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เราก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ ของเราจะพลิกกลับนะคะ เราจะถักดอกตรงมุมนี้นะคะ เราจะถักสองสองมุมนี้เข้าหากันเพื่อต่อต่อตรงเป็นช่องแขนนะคะ แล้วดอกตัวนี้ดาวก็จะถักเตรียมไว้นะคะ จะใส่จะถักกลีบมันเข้าไว้ที่ที่ข้างหนึ่งก่อนนะคะ แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วเราก็จะมาเชื่อม ติดกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปอย่างนี้เลย ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมดอกติดกัน แล้วก็ X หนึ่งครั้ง พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงตรงนี้ ทำห้าหลักนะคะ เพื่อเป็นกลีบดอกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ห้าเสร็จแล้วเราก็จิ้มลงตรงนี้นะคะ เพื่อเก็บกลีบดอกเขานะคะ ถักโซ่สาม โซ่สามนะคะ แล้วก็พลิกงานกลับ แล้วก็คล้องไปตรงโซ่ตรงนี้นะคะ ลายของเขาจะลงตัวพอดีนะคะ ควักธรรมดาหนึ่งครั้งเพื่อเชื่อมดอกติดกันนะคะ โซ่สาม พลิกงานกลับ แล้วก็จิ้มลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมดอกอีกด้านหนึ่งติดกันนะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เราจะทำกลีบดอกนะคะ ตรงนี้ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับแล้วก็เชื่อมดอกตรงนี้นะคะ เราจะเชื่อมตรงนี้เพื่อให้ดอกเขาติดกันนะคะ ทำ X หนึ่งครั้งนะคะ ดึงให้ดึงให้เขาแน่นๆ แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงานกลับนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งห้าหลักเหมือนเดิมเพื่อทำกลีบดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วก็ทำ X ช่องถัดไป แบบนี้นะคะ เขาจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ถักวนไปเลยนะคะจนจบดอก ค่ะตอนนี้ดาวก็วนมาจนจบแถวแล้วนะคะนี่นะคะเขาจะต่อเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะไม่ได้ต่อนะคะเดี๋ยวเราจะเอาใส่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ เพราะว่าทำช่วงแขนนะคะเราจะต่อตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่นะคะอันนี้เราก็จะจบกลีบดอกนะคะเราก็จิ้มมาตรงนี้เลยนะคะเขาจะเป็นช่องของเขาอยู่นะคะ จะจบลายแล้วก็ทำ C ผ่านเลยนะคะ ทำ C ผ่านแล้วก็ทำ C อีกรอบนึงนะคะเพื่อให้มันจบแถวนะคะ แล้วก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะ แล้วดึงไหมออกไปเลยนะคะไหมนี้เราจะเก็บเลยหรือว่าเราจะทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะค่อยเก็บทีหลังก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะคะ นี่นะคะดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะวางให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะมุมเขาก็จะเริ่มขึ้นไปแล้วนะคะมุมเขาจะเฉียงออกไปแบบนี้นะคะ อีกดอกหนึ่งเขาเราก็จะใส่ตรงนี้แล้วเราก็จะไล่ขึ้นไปนะคะขนาดแขนนี่ก็แล้วแต่ว่าแขน กว้างเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนี้ดาวจะลองต่อดูก่อนนะคะ แล้วก็ถักแบบนี้อีกด้านหนึ่งแล้วก็ถักเหมือนกันนะคะตรงมุมตรงนี้ แล้วก็ต่อดอกเหมือนกันคือเราจะต่อแค่สองมุมตรงนี้นะคะ ต่อแค่สองมุมตรงนี้แล้วตรงตรงนี้เราจะเอาไว้ต่อดอกตรงนี้นะคะดอกตรงหน้าอกนะคะเอาไว้ต่อดอกตรงนี้ดอกเขาก็จะลงตัวพอดีเลยนะคะ เป็นมุมของเขาพอดี นี่นะคะ เดี๋ยวเราพลิกกลับให้ดูนะคะ นี่นะคะดอกต่อไปเราก็จะมาถักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันคือจะต่อแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ สองดอกนี้สองมุมนี้เข้าหากัน นะคะเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ มาต่อดอกตรงแขนตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะช่วงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อตรงนี้นะคะต่อตรงนี้หนึ่งจุดสองจุดสามจุดนะคะเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยอันนี้คือเราทำดอกเตรียมไว้รอแล้วนะคะ ตรงที่เชื่อมดอกติดกันจะถักแค่โซ่หนึ่งนะคะก็จับขึ้นมาเลยนะคะ เอาทางด้านผิดนะคะเข้าหาตัวเรานะคะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ทำ X นะคะ X หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งพันหัวเข็มพลิกงานกลับนะคะ พันหัวเข็มพลิกงานกลับแล้วก็พันหัวหนึ่งครั้งจิ้มลงตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอห้าครั้งอะค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะครบห้าหลักแล้วก็ปิดดอกนะคะปิดกลีบดอก X หนึ่งครั้ง โซ่สาม โซ่สามแล้วก็พลิกงานกลับนะคะเรามาเชื่อมตัวนี้นะคะ เราจะมาเชื่อมตรงนี้ติดนะคะ โซ่สาม โซ่สามพันหัวเข็มหนึ่งค่ะเอ้ยตัวนี้จะไม่พันหัวเข็มนะคะจะมาจิ้มลงตรงนี้ก่อน นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง ห้าหลักนะคะทำกลีบดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งแล้วก็มาเชื่อมมุมตรงนี้ติดกันนะคะอีกดอกหนึ่งของ ลำตัวนะคะ ทำ X หนึ่งครั้งโซ่หนึ่งพลิกงานกลับพันหัวเข็มแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มห้าหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งห้าหลักเพื่อเป็นกลีบดอกสอง สาม สี่ ห้าเชื่อมกลีบดอกติดกันเลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ได้เชื่อมดอกแล้วนะคะเราก็ถักไปเลย ถักตามกลีบตามลายเข้าไปเลยนะคะโซ่เจ็ด เชื่อมตรงนี้ติดกันนะคะ อ่าตัวนี้จะทำกลีบนะคะลืมไป พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มลงตรงนี้นะคะเราจะทำกลีบดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโซ่สาม